ครับผมสวัสดีครับ พบกันอีกคือเก่านะครับสำหรับช่องลุงวี FC 15 คนท่าคอยนะครับ พี่น้องว่าผมเฮ็ดอหย่างนี่คือยาตำรับพื้นบ้านนะครับ ของคนโบราณนี่เกลือนะครับ นี่บักนาวสำหรับผู้ใดนะครับ ที่เป็นน้ำกัดเท้าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ เป็นช่วงหน้าฝนหรืออีสานบ้านเราเพิ่นสิเอิ้นว่าเป็นตีนน้ำคันนะครับ ซึ่งตีนน้ำคันเฮาใส่ยาตามร้านค้านะครับบ่ว่าสิเป็นยาอิหยังสิฉีดเพิ่งเบอร์28หรือ29อิหยังก็บ่หายหรอกครับ สู้บักนาวกับเกลือนะครับ วิธีเฮ็ดบ่ยากนะครับเฮาเอาเกลือนะครับ เกลือนี่เทใส่ช้อนนะครับ ประมาณ ซึ่งเกลือบ่จำเป็นต้องเป็นเกลือไอโอดีนนะครับ เกลืออีหยังก็ได้ประมาณนี้นะครับผมใส่ประมาณนี้ จากนั้นนะครับ จากนั้นผมปาดนาวนะครับนาวบักนาวก็บ่ต้องใส่หลายนะครับ ประมาณนี้เอาสิบีบนะครับ บีบใส่เลย บีบใส่กันเลยนะครับ จากนั้นเราคนนะครับ คนให้มันเข้ากันนะครับ คนพอเข้ากันแล้วสำหรับคางใดนะครับ ที่เป็นนะครับเนี่ยเจ้าผมเป็นส่วนมากจะเป็นน้ำงามนะครับ น้ำงามเท้าหรือง่ามตีนนะครับเขาจะเกาจักหน่อยนะครับเราจะเทเกลือของน้ำที่เขาผสมกันแล้วนะครับ ใส่เทใส่เลยนะครับ พอเขาเทใส่แล้วเขาก็บีบไปนะครับ บีบเพื่อมันติดกันเลยแล้วก็เทราดอีกทีนึงนะครับ ข้างเดียวนะครับ หายไม่ต้องใส่หลายเทียนะครับเชี่ยข้างเดียวเท่านั้นนะครับ หายเลย ถ้าอยากให้ดีนะครับ ใส่ให้ใส่ตอนก่อนสินอนนะครับก่อนสิขึ้นนอนจะได้ผลนะครับ100%หรือถ้าใส่บ่แม่นยามเรานอนเราก็ใส่แล้วบ่ต้องไปลุยน้ำลุยตัวหม้องไหนนะครับ ส่วนมาก คนที่เป็นนะครับ มักลุยน้ำเพราะน้ำเดี๋ยวนี้นะครับจะเป็นน้ำที่สกปรกน้ำยาน้ำอหย่างไรอย่างนะครับ ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นหยังก็จะเฮ็ดให้เท้าของเฮานะเป็นตุ่มเนาะอันดับแรกจะเป็นตุ่มซะก่อนพอเป็นตุ่มแล้วสิเปื่อยคันนะครับ เกาบ่ได้หลับได้นอนนะครับ ถ้าเป็น ตัวนี้มันสิแสบนะครับแสบน้อยๆนะครับ แล้วมันจะเป็นตัวฆ่าเชื้อของ แม่น้ำนะครับ เขาเอิ้นว่าแม่น้ำ นี่เป็น เชื้อที่มันหมุนซ้อนใส่ในบริเวณเท้าของเราหรือง่ามตีนง่ามหยังของเรานะครับ หลังจากนั้นเราใส่แล้ว มันสิรู้สึกคำว่าแสบแสบมันสิ แล้วก็สิหายไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับ ใส่ แห้งไปนะครับ แห้งไปเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ หากผู้ใดเข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกดติดตาม ให้นำนะครับ เพื่อเป็นแรงใจนะครับ ให้เฮ็ดคลิปอีกต่อไปครับผม ครับผมสวัสดีครับ